สวัสดีครับ บ่าวติคนเดิมมาแล้วครับวันนี้ พาเพื่อนๆมาเบอร์เรอร์นะครับเพื่อนๆ เบอร์เรอร์รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ น้อง นมเย็นครับร้อนนมเย็น นี่ข้างบนขึ้นมาแล้ว นะครับ อันนี้ก็มาเปิดซิง รถไฟฟ้านะ สายสีชมพูโมโนเรลนะเพื่อนๆนะดู บรรยากาศ วันนี้ผมมาขึ้น สถานี วัชรพลนะครับ หรือว่าเขาเรียกสถานีกม.เท่าไหร่นะ ตรงนี้สถานีกม.5 เปล่า นะนี่ เดี๋ยวเราไปขึ้นตรงไหนกัน ผมจะไปนั่งสัก 2-3 สถานีนะ ดูบรรยากาศภายในนะครับมัน จุดรับบัตรอ๋อ
ลูกค้าทุกคนขอแวะนิดนึงนะคะ
ครับผม มีช่องทางด้วย ครับ นี่ก็ สงสัยจุดรับบัตร ลงกิโล8น้องมีเจ้าหน้าที่กดให้นะครับ อันนี้วันแรกเปิดซิง ผมไปลงกิโล8ขอบคุณครับได้บัตรแล้ว นี่ บัตรรถไฟฟ้าสายสีชมพูน้อง นมเย็นนะครับ จิ๊บ เฮ้ย เฮ้ย เข้าแล้ว ป้ายไปมีนบุรีนะเพื่อนๆนะนี่ มีบันไดเลื่อนขึ้นนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นบันไดเลื่อนนะครับเพื่อนๆก็ บันไดเลื่อนก็สูงประมาณ ขึ้นมาชั้นบนหน้า 3-4 ชั้นตึกเลยครับเพื่อนๆนะขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ก็เดินขึ้นมาข้างบนแล้วนะเอาโอ้โหมาแล้ว รถไฟฟ้าสายชมพูมาแล้ว น้องนมเย็นไปแล้วนี่ น้องนมเย็นนะครับโอ้โหคนเต็ม นะ ก็มาดูบรรยากาศนะครับ บริเวณ สถานีวัชรพลนะครับตรงนี้เป็นสถานีวัชรพล นะครับก็บรรยากาศประมาณนี้ มีลิฟต์มีอะไรขึ้นเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะเห็นไหม รถไฟฟ้าผ่านไปเมื่อกี้ผมขึ้นมาพอดีเลย ที่เกียจขึ้นรออีกลำหนึ่งอะนะครับก็อีก10 นาทีนะครับ บรรยากาศตอนนี้มีลิฟต์นะ รถไฟฟ้านี่รอมาหลายปีอยู่ นะผมก็ทนรถติดมานานมากเลยครับ นี่ สายสีชมพูน้องนมเย็นวันนี้เปิดวันแรกนะครับ วันแรกก็เปิด ประมาณเที่ยงเพื่อนๆนะ นี่ครับ บรรยากาศชานชาลาตอนนี้ผมขึ้นวัชรพลนะครับ วัชรพล เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เพื่อนๆดูสัก2 สถานีนะฮะดูว่า นั่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับนั่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูบรรยากาศนะครับรางตรงนี้เป็นรางของรถไฟฟ้าจะมีราง ประมาณนี้นะครับ ที่ ตรงโน้นสวนกันได้นะ รถไฟฟ้าจะมีล้อข้างๆนะครับเพื่อนๆตรงนี้จะมีล้อข้างๆพื้น ด้านล่างเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ให้ดูรางนะครับ ที่ราง รถไฟฟ้านะครับ ชานชาลา เห็นไหม ตอนนี้ก็มีคนมาบ้างแล้วนะครับ โอเคไปกันโอ้โห คนแน่น <laughs> โอ้โหแน่นจริง คนแน่นจริงๆแน่นมากเลยครับ เรานั่งแค่สองสายสองนาที คนยังกันนอนเลยฮะ โอ้คนเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ โอ้คน แน่ คนยังกันนอนเลยครับเพื่อนๆโอ้ เรา นี่ดูบรรยากาศวิ่งแล้วครับวิ่งแล้ว คนเยอะมากเลยครับ ลงสถานีไหนวะ พูดมาเป็นตา พอมองโอ้คน <laughs> โอ้คนเยอะจริง โอ้ข้างล่างเพื่อนดูดิ คนเยอะจริง โอ้ โหดูคนดิ คนเยอะๆโอ้ย ยันกันไปอีก เราลงป้ายหน้า โอเคครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ก็ ไปเยี่ยมว่าน้อง นมเย็นนะครับเพื่อนๆก็ลงแล้วพอละนั่ง2-3 สถานีเพราะคนเยอะมาก นะ ก็ สุดยอดนะครับรถไฟฟ้าเนี่ยจริงๆก็ขอยก ประโยชน์ให้กับนายกคนที่แล้วนะฮะนายกประยุทธ์นะอันนี้จริงๆบอกนายแกจริงๆนะครับเพราะ แกสร้างนะครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูน้อง นมเย็นนะเพื่อนๆนะก็ วันนี้ก็พามานั่งให้ดูแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมีอะไรทำคลิปอะไรเดี๋ยวมาทำให้เพื่อนดูนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคน